ด้วยกฎการแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ต้องเจอ ห้า ทีมนี้ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ VNL สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังจบสนามแรกทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่อยู่ร่วมกลุ่มกับโปแลนด์ ตุรกี เบลเยียม และฝรั่งเศสทำผลงานชนะหนึ่ง แพ้ สาม นัด รั้งอันดับ สิบห้า ของตารางคะแนน อย่างไรก็ตาม จากกฎของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี ที่จัดให้แบ่งการแข่งขันเป็น สาม สนาม และแต่ละสนามจะเจอคู่แข่ง สี่ เกม ทำให้ทุกทีมจะไม่ได้เจอคู่แข่งครบทุกทีม ซึ่งทีมลูกยางสาวไทยในฤดูกาลนี้จะไม่ได้เจอกับเซอร์เบีย จีน เกาหลีใต้ บราซิล และเนเธอร์แลนด์ หลังจากที่ในปีนี้มีการเพิ่มทีมจากเดิม สิบหก ชาติขยับไปเป็น สิบแปด ทีมเป็นครั้งแรก สำหรับนักตบลูกยางสาวไทยจะได้พักหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามที่สอง ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในสัปดาห์ที่สอง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะอยู่ในกลุ่ม ห้า ร่วมกับญี่ปุ่น อิตาลี สาธารณรัฐเช็ก และบัลแกเรีย